โอเคทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะนะ รอบนี้มาเป็นไอ้พวกตัวยิงจุดโทษเลยก็ขออภัยจริงๆนะ ผมจำได้แค่นี้ว่ะ เนี่ยผมนึกออกแค่นี้แต่มันก็ 20 ตัวนะ ผมจำได้ลางๆ พวกบูสเดียวพวกคอตาคูต้าอะไรพวกเนี้ยพวกอะไรเนเวสเจาอะไรสักอย่างอ่ะ ก็เพิ่งมานึกออกตอนจะอัดคลิปเนี่ยแต่เอาเป็นว่าคอตาคูต้าผมให้สุดโหดนะ ส่วนตัวอื่นมันไม่ค่อยจะไหวแล้วพวกตัว feature ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าจำได้แค่เนี้ยแต่มันก็ 20 ตัวนะ ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ แต่ว่าผมไม่ได้อัพ auto นะ ผมอัพตามแบบที่ผมเล่นเลย โอเคมาที่ตัวแรกเลยนะ เป็นยอสโกกวาดิโอน build up form standard สูง 185 พลังเกมรับ แจ๋ว ความแข็งแกร่ง 90 jump 93 ส่วน speed 87 acceleration 68 ส่วน skill เกมรับมี 1 2 3 4 5 6 7 เนื้อใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 skill หนึ่งหายไปอะไรไม่รู้ก็ไปดูกันเอาเอง แต่ว่าสุดโหดเลยว่ะเปิดมาตัวแรกกวาดิโอนถึงแม้ว่าจะฟอร์ม standard แต่ว่าวิ่งไว ความแข็งแกร่งดีครับพลังเกมรับโคตรดี สไตล์บิวอัพส่วน skill ก็เพิ่มอีกแค่ skill เดียวหรือไม่ต้องเพิ่มก็เล่นได้แล้วสุดโหดนะกวาดิโอ ไปกวาดิโอสุดโหด ตัวต่อไปก็เป็นยานโอบรักนะ Defensive Goalkeeper Form Unwavering ผมก็อัพอย่างนี้เลยเนี่ย เท่านี้ค่าพลังก็เอาจริงๆ เก่งว่ะโอบลักแพ็คนี้มันมีตัวที่เก่งกว่าที่ผมคิดเหมือนกันนะ ค่าพลังโกถึง 90 หมด มี parrying 88 แต่ก็ไม่ได้แย่จำ77 ก็ไม่ได้แย่เลย เอาก็โอเคแล้วด้วย แล้วก็แต่ว่าขาดแค่ low punch แต่ว่ามันก็จะไปเพิ่มได้แหละ แต่มันก็จะเพิ่มยากหน่อยในตำแหน่งโก โอบลักเอาจริงผมก็ให้สุดโหดอีกตัวเหมือนกันนะ ค่าพลังโก jump ฟอร์มอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลย ไปโอบักอยู่ข้างหลังกวาดิโอเลย ตัวต่อไปก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะ ผมอัพเป็นยิง 4 ส่ง 4 เลี้ยง 8 ลูกศรซิกแซก 8 รองเท้า 7 ก็ดูค่าพลังเอาละกันฟอร์ม Unwavering เป็น roaming flank ก็จริงแต่ผมแนะนำว่าเอาไปเล่นเป็นกองหน้า off style ไปเพิ่มตำแหน่งเป็น SS เป็นกองหน้า speed 92 acceleration 92 ไว balance 90 อ่ะ stamina 91 เลี้ยงบอล ball control 90 dribbling 91 tap 88 offensive awareness 94 finishing 90 ผมว่าเพียงพอแล้วนะสำหรับเล่นกองหน้า off style เราอาจจะเอาส่งออกไปก็ได้นะเนี่ยปุ๊บที่เหลือไปเพิ่มความแข็งแกร่งก็ได้เล่นประมาณนี้เก่งมากๆก็เป็นสุดโหดอีกตัวเหมือนกันว่ะซาร่าเอาจริงซาร่ามันเป็นตัวที่ค่าพลังมันเยอะอะเกมเนี้ยระดับบางโมอะ แปซาร่าไปอยู่ตัวแรกเลย โอเคตัวต่อไปก็เป็นอเล็กซานเดอร์อีซักเป็นอันนี้เป็นในแพ็คพวกด็อกบาร์ใช่ไหมมันจะมี2แพ็คอะในยิงจุดโทษอะอันนึงคือการันตีอันนึงก็คือสุ่มอะแพ็คด็อกบาร์ผมก็เอามาด้วยนะอีซักตัวนี้ ผมอัพเป็นยิง9เลี้ยง4ลูกศรซิกแซก8รองเท้า8ความแข็งแกร่ง3ตัวใหญ่อยู่นะ goal poacher ฟอร์ม unwavering ด้วยวิ่งก็พอมีเลี้ยงบอลก็พอได้ยิง88ก็เพียงพอแล้วความแข็งแกร่ง76ก็พอมีแต่พูดตามตรงว่าก็ไม่ได้เก่งไปมากกว่าเอ็มบัปเป้ร่าง standard สักเท่าไหร่นะตัวนี้ แล้วก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นด้วยอีซักผมเสียดายตรงที่ไม่ค่อยแข็งอะถ้ามีความแข็งแกร่งสัก 85 นะแล้วตัวมันใหญ่ขนาดเนี้ยก็อาจจะขึ้นสุดโหดได้แต่ว่าผมก็ให้ใช้งานได้นะ ส่วน skill ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องไปเพิ่มพวก one touch pass กับ double touch อะไรพวกนี้ก็น่าจะใช้งานได้สบายแล้วล่ะอีซัก ไปใช้งานได้ ตัวต่อไปก็เป็นมาร์เซลซาบิเซอร์ box to box ฟอร์ม standard ผมอัพเป็นส่ง 8 ซึ่งเอาจริงๆมันตอนแรกมัน auto ไปมันเป็น 12อะแต่นี่ยังได้ไม่ถึง 90เลยนะ ส่ง 8 เลี้ยง 5 ลูกศรซิกแซก4รองเท้า 13 defense 7จริงๆ เป็นตัวที่ค่าพลัง base เริ่มต้นอะซาบิเซอร์อะเยอะนะ แต่ค่าที่มันถ้ามันอัพได้น้อยว่ะ เอาจริงๆค่อนข้างที่จะเป็น box to box ที่เก่งนะร่างอื่นซาบิเซอร์ร่างพวก Player of the Week อะผมดูข้างในก็ไม่ได้แย่นะตัวนี้ผมว่าค่าพลังมันน้อยไปว่ะซาบิเซอร์อะส่วน skill ก็ ไปเพิ่มนิดหน่อยพวก double touch พวก skill เกมรับอีกนิดนึงเพราะ skill ส่ง skill ยิงแล้ววันนี้ก็พอมี finishing 74 ก็ถือว่าเป็น box to box ที่ยิงคมอยู่ค่าพลังเกมรับก็มีแต่ไม่ได้วิ่งไวขนาดนั้นผมให้เฉยๆนะซาบิเซอร์เพราะ skill มันดีและร่างนี้เป็นฟอร์ม standard ด้วย ไปซาบิเซอร์เฉยๆเลย ตัวต่อไปก็เป็นดีดีเอด็อกบาร์เป็น Fox in the Box ที่วิ่งโคตรช้า เลี้ยงบอลก็ไม่ค่อยจะได้มีใส่ไป8แล้วผมใช้ boost เป็น physical นะ ผมอัพเป็นยิง 5 เลี้ยง 8 ลูกศรซิกแซกใน 13 เด่นไปทางด้านหาช่องหน่อยยิงมันอาจจะลดได้อยู่มั้ง แต่ก็ไม่ต้องลดอะผมเอาประมาณนี้เลยแล้วก็รองเท้า 7 ความแข็งแกร่ง 5 ต้องเปิดหม่ง only จริงๆว่ะด็อกบาร์ตัวนี้แล้วจริงๆผมก็ยังไม่เคยโดนด็อกบาร์ตัวนี้หม่งเลยนะเว้ย มันไม่ได้มี skill พิเศษว่า bullet header อะไรพวกเนี้ย เออมีมาร์คเซเทอร์มี heading มี aerial ก็เป็นกองหน้าตัวหม่ง แล้วเป็น Fox in the Box เอาจริงๆพูดตามตรงด็อกบาร์อยากให้สะสมนะ แต่ว่าก็ให้ค่า skill มันหน่อยอ่ะแล้วก็เป็นเปิดหม่งแบบเปิดหม่งจ๋าๆแต่ผมว่าเล่นดาร์วินนูนเยส bullet header เก่งกว่าเอออย่างน้อยก็ไม่จำเป็นต้องรอหม่งอย่างเดียวชงเองกินเองก็ทำได้นะ เฉยๆนะด็อกบาร์ตัวนี้จริงๆผมไม่ไหวจริงๆว่ะด็อกบาร์ตัวเนี้ย ไปด็อกบาร์เฉยๆซาบิเซอร์ดีกว่าแค่นั้นแหละ ตัวต่อไปก็เป็นดานี่คาบาฮาวเนาะ offensive wing back ฟอร์ม unwavering ผมอัพเป็นยิง 8 ส่ง 8 เลี้ยง 4ซอนทิกแซก4รองเท้า 9 ความแข็งแกร่ง 4 defense 7 ก็ผมลดความไวหน่อย เอามาเพิ่มเปิดบอลนะ แผนนี้ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันนะคาบาฮาวดูจากค่าพลังแล้ว เอาจริงๆอาจจะลดส่ง ไม่ต้องลดส่งก็ได้ แต่ก็เป็นตัวที่ speed มี ความแข็งแกร่งก็มีเกมรับก็ได้ เลี้ยงบอลก็ได้ เปิดก็ได้ skill เกมรับมีกี่ skill เอ่ย หนึ่ง skill แถมเป็น skill เกมรับ แต่ว่า skill เปิดมีแล้ว อาจจะเพิ่ม skill เกมรับแค่ man marking กับ blocker interception 3 skill อะสำหรับผมมาเป็นแบ็กอะจอมบุกก็เพียงพอนะ แล้วก็ไปเพิ่มพวก skill ส่ง through passing อะไรอีกนิดหน่อยแต่ว่า touch ก็ 5 skill รวมใส่เข้าไปก็ผมให้สุดโหดนะอีกตัวนะแดนนี่คาบาฮาวอะ ไปคาบาฮาวเอาจริงผมให้เป็นตัวที่ 3 นะรองลงมาจากกวาดิโอ โอเคต่อไปก็เป็นแบร์นาโดซิลบา creative playmaker form Unwavering ผมอัพเป็นยิง 4 ส่ง 7 เลี้ยง 5 ลูกศรซิกแซก dex 8รองเท้า 10 ซึ่งแบร์นาโดซิลบาเอาจริงตัวนี้ค่อนข้างที่จะมี speed อยู่นะ speed 83 acceleration 88 creative เพียงพอแล้วสำหรับผม balance 95 ดี stamina 96 ก็จบเกมอยู่นะ2ฝั่ง2ครึ่งเลย ครึ่งแรกครึ่งหลังอ่ะก็น่าจะจบเกมอยู่ ball control dribbling tight possession 92 92 92 เพียงพอแล้วนะ low pass 85 ดี long pass 83 ดีผม มันใส่ไป 7 แล้วอะส่งอะผมว่าแค่นี้แหละก็เพียงพอแล้ว แล้วก็finishing 75สำหรับครีเอทีฟก็ยิงคมกว่าเปดี้ม่วงผมอยู่นะ ส่วน skill ก็ผมว่าขาด 2 skill คือ sole control กับ double touch แค่เนี้ย ผมว่าเล่นได้ดีนะ เพราะว่ามี skill ยิงมี skill ส่งแล้ว อาจจะone touch pass อีกนิดนึง แต่ก็เท้าซ้ายเท้าเดียวเลย ก็เป็นตัวที่ใช้งานได้นะเบร์นาโดซิลวาตัวเนี้ย ค่าพลังดูดีกว่าที่ผมคิดไว้นะ ไปเบร์นาโดไปอยู่ข้างหน้าอีซักเลย ตัวต่อไปก็เป็นอีบาฮิมาโกนาเต้ build up form Unwavering สูง194อ่ะ ผมอัพเป็นลูกศรที่แจ็ค1รองเท้า 8 ความแข็งแกร่ง4 defense 11 ค่าพลังเกมรับ 90 บท speed 85 physical contact 95 jump 78อ่ะ แต่ดูตัวสูงอยู่ 194 ผมให้ใช้งานได้ว่ะ เอาจริงๆ ค่าพลังอ่ะ นอกจาก physical contact นะ drop กว่ากวาดิโอมาเลยนะ แล้วก็ส่วนสูงส่วน skill มี 1 2 3 4 5ที่เกมรับมี 5 เพิ่มอีก 3 ก็โอเคแล้ว แต่ว่าค่าพลังเกมรับผมอยากได้สัก 92 ว่ะ อีกอันอ่ะ engagement มัน 90 แล้วก็ speed มัน 85 ถามว่ามันไวไหมมันก็ไว แต่มันก็ไม่ได้ไวกว่าพวกซาลิบา พวกกวาดิโอตัวเมื่อกี้เลยนะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ และใช้ได้ดีเลยนะสำหรับโกนาเต้ตัวเนี้ยไปโกนาเต้ตัวที่ 2 เลยใช้งานได้ ตัวต่อไปก็เป็นวิคาริโอ form Unwavering Offensive Goalkeeper ผมอัพเป็นโดด 2 GK 19 GK 29 GK 36 ค่าพลังน้อยว่ะวิคาริโอตัวเนี้ยจัม76 มันก็โอเคอยู่ skill ก็เพิ่ม low punch อะไรได้อยู่ แต่ผมว่าค่าพลังมันน้อยไปสำหรับโกฟอร์มก็ดีนะ โอเค แต่ low punch ก็ไม่มีด้วย เฉยๆนะวิคาริโอตัวนี้ ไปเฉยๆ อยู่ข้างหลังด็อกบาร์เลย โอเค ต่อไปก็เป็นดาวิดเบคแฮมร่างชราอายุ 36 orchestrator form Unwavering ผมอัพเป็นยิง 1 ส่ง 4 เลี้ยง 10 ลูกศรซิกแซก7รองเท้า 11 defense 8 นะ ก็ผมเน้น speed อะคือใช้ boost เป็น boost agility นะ เพิ่มมาอีกเม็ดนึงอะ speed 80 acceleration 77เอาจริงๆก็ช้าแหละ ช้ามากเลยโอเคเพียงพอไหมเอาจริงผมคิดว่าอาจจะไม่พอว่ะมันช้าไปแล้วว่ะ แต่มันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่balance 80 stamina 97 โอเค ค่าพลังเกมรับ all chest แค่นี้พอเลี้ยงบอลโอเค ส่งแค่นี้พอ แต่ถามว่าส่งดีไหมส่งดีมาก finishing ก็โอเคนะ 75 ก็พวกลูกโค้งพวกลูกตั้งเตะอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดี skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง skill ยิง อาจจะไปเพิ่มพวก skill ยิง เอายิง long range curler ใน shooting ก็เพียงพอแล้ว ไอ้พวก dribbling rising shot ไม่ต้องไปเพิ่มหรอก แต่ว่ามันมี dipping shot มาให้ เพิ่มแค่double touch sole control แล้วก็ skill เกมรับ พวก man marking ไอ้พวกเนี้ย interception blocker แค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะ แต่ก็ใช้ได้นะเบคแฮมถึงแม้จะวิ่งช้าไปหน่อยแต่ก็อย่างน้อยมาเป็น all chest นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไปเบคแฮมใช้งานได้ไปอยู่ข้างหลังอีซักเลย ตัวต่อไปก็เป็นลิกกี้พุทนะ Orchestrator ฟอร์ม Unwavering ผมใช้ boost อีกเม็ดเป็น ball carrying นะ ก็อัพเป็นยิง 6 ส่ง 7 dribbling 10 ลูกศรซิกแซกเนี่ย 7 รองเท้า 10 ก็ speed 86 acceleration 84 ก็เพียงพอแล้วสำหรับออเชสเอาไปเล่น AMF Off Style ก็ยังจะเก่งอยู่เหมือนกันนะ ผมไม่อัพค่าพลังเกมรับเลย ผมจะเน้นไปทางด้าน Playmaker เลยสำหรับลิกกี้พุทนะ balance 85 โอเค stamina 94 ดี ball control 91 ดี dribbling 90 โอเค transition 92 ก็ดี low pass 92 ดี long pass 90 ก็ถือว่าส่งได้ดีมากๆแล้ว finishing 72 อ่ะ ก็พอมี finishing อยู่แล้วก็ลูกโค้ง 80 นะ ส่วน skill มี double touch man marking cut behind turn through passing zone control track back one touch pass เพิ่ม skill เกมรับอีกนิดนึง พวก blocker อะไรพวกเนี้ยก็อาจจะได้นะ interception เพิ่มมาแค่2 skill แล้วก็พวก skill ยิงถามว่าจำเป็นไหมก็อาจจะไม่ได้จำเป็นอย่างนั้น เพราะมันมี skill เล่นท่าด้วย zone control ก็มีแล้ว double touch ก็มีแล้ว through passing ก็มีแล้ว cut behind turn ก็มีแล้วเหมาะกับเป็น AMF มากๆเลยนะสำหรับลิกกี้พุทผมให้ใช้งานได้นะ ค่าพลังข้างในมันน้อยจริงแต่มันก็เป็นตัว2 boost เลยนะ ไปพุทใช้งานได้ ถามว่าเก่งกว่าแบนโดไหมเก่งกว่าแบนโดนะ ตัวต่อไปก็เป็นฟัตเตซี่นะ hole player 2เท้าธรรมชาติ ผมอัพเป็นยิง 8 ส่ง 8 เลี้ยง 11 ลูกศรทิกแซก 4 รองเท้า 6 ความแข็งแกร่ง 3 นะ เอาจริงบอกตามตรงก็จูดเบลลิงแฮมเลยอะฟัตเตซี่ตัวเนี้ย skill ก็คล้ายๆกันแล้วมี through passing นะด้วย skill เกมรับไม่ต้องเพิ่ม ผมว่าไปเพิ่มให้เล่น AMF นะสำหรับฟัตเตซี่ตัวเนี้ยจูดเบลลิงแฮมเลยอะแต่ว่าค่าพลังยิงน้อยกว่า ความแข็งแกร่งอาจจะน้อยกว่านิดนึง speed เลี้ยงบอลอะไรก็พอๆกันเลย เท้าถนัดเหมือนกันฟอร์มเป็นฟอร์มแต่อาจจะแพ้อยู่แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะ เก่งมากเลยด้วยฟาเตซี่ตัวเนี้ยแต่เสียดายถ้าฟอร์ม Unwavering แล้วก็ค่าพลังมากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะไส้ในอ่ะผมจะให้สุดโหดนะเพราะ skill เอาจริงก็แทบไม่ต้องเพิ่มแล้ว ใช้ได้นะฟาเตซี่ไปใช้ได้เอาจริงมันเก่งกว่าลิกกี้ ผมแอบดีชอบมากกว่าลิกกี้พุทเพราะว่าถนัดสองเท้าอ่ะแล้วก็ค่าพลังข้างในดูเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะ ตัวต่อไปก็เป็นโคดี้กักโปนะ Prolific winger ฟอร์ม Unwavering ผมอัพเป็นยิง 4 ส่ง 4 เลี้ยง 11 ลูกศรซิกแซก 8 รองเท้า 8 ความแข็งแกร่ง 3 ก็ถามว่ามี speed อยู่ไหมเนี่ย 8 9 90 มันก็พอมีอยู่มั้ง แต่ว่าสูง 190 ไม่รู้จะวิ่งไวขนาดหรือเปล่า ถามว่าไม่ได้ไวขนาดนั้นแต่ว่ามันถามว่ามีไหมก็พอมีอยู่ เลี้ยงบอลเนี่ย ball control 92 dribbling 91 transition 90 ทำได้ดีมาก offensive awareness 85 ดี finishing 81 ก็โอเคแล้วสำหรับ prolific ส่งก็พอมี 74 78 แต่ก็เป็นปีกตัดยิงนะ ความแข็งแกร่งผมเพิ่มไป 3 แต่ก็ 76 แล้วก็ถือว่าเจ๋งมากๆ ส่วน skill ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะ double touch Marseille turn zone control through passing มี pinpoint cut behind turn long range curler อาจจะไปเพิ่ม long range shooting ไว้นิดหน่อยกักโปจริงๆมันเป็นตัวที่เก่งนะ แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้ค่าพลังอาจจะดูแอบน้อยไปนิดนึง แต่ก็เป็นตัวที่ใช้งานได้และใช้งานได้ดีถ้าวิ่งไวกว่านี้สักหน่อยนะ สัก 92 93 อ่ะ แต่ค่าพลังอย่างอื่นประมาณนี้ผมก็คงให้สุดโหดแล้วอ่ะใช้งานได้นะกักโป ไปกักโปไปอยู่ข้างหลังฟัตเตซี่เลย ตัวต่อไปก็เป็นโทนี่อดัมนะ ผมอัพ boost เนี่ยเป็น shutdown อีกเม็ดนึงเลย สไตล์ destroyer ฟอร์ม standard ผมอัพเป็นลูกศรซิกแซก4รองเท้า 10 ความแข็งแกร่ง 7 defense 12 นะ ค่าพลัง defense ก็เอาจริงก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยแหละสำหรับ destroyer speed 86 ก็ไม่ได้ไวถึงกับ 90 แต่ผมว่าก็เพียงพอนะ ผมเอาไปเพิ่มเป็นออกตัวเป็น 74 ก็ทำได้ดีมากๆแล้วความแข็งแกร่ง 90 jump 86 อ่ะ ก็ไม่น่าจะหม่งแพ้ใครเลยมั้งสูง191 jump 86 อ่ะ skill เกมรับมี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 skill ไม่ต้องเพิ่มไปแล้วสำหรับโทนี่อดัมไปเพิ่มพวก weighted pass through passing นิดหน่อยเอามาออกบอลแต่ผมว่าโทนี่อดัมก็สุดโหดอ่ะถึงแม้จะไวแค่นี้แต่ค่าพลังอย่างอื่นอ่ะ แล้วก็เป็นพวก epic อ่ะฟอร์ม B ได้ลงบ่อยๆแทบจะไม่ได้หัวตกอ่ะสุดโหดนะโทนี่อดัม แปอดัมสุดโหด ผมให้ดีที่สุดนะ ของสุดโหดตอนนี้เลย ตัวต่อไปก็เป็นฮูเลียนอาวาเลสฟอร์ม Unwavering Deep Lying Forward นะ ผมอัพเป็นยิง 8 ส่ง 1 เลี้ยง 9 ลูกศรซิกแซก 7 รองเท้า 7 ผมว่าเป็น SS ที่เก่งว่ะฮูเลียนอาวาเลสอะ speed 86 acceleration 90 เพียงพอแล้วสำหรับ SS ผมอะ balance 92 ดี stamina 86 ดี เลี้ยงบอลเนี่ย ball control 91 ดี dribbling 90 ดี transition 89 โอเคเพียงพอแล้ว ส่งอาจจะไม่ได้ดีแต่ว่าใส่เป็น1เพราะแต้มมันเหลือ finishing 88 ก็เป็น SS ที่คมอะแต่ว่าเราลดก็ได้นะ ลดไปเพิ่มส่งอะไรพวกนี้หรือเพิ่มความไวอีกนิดหน่อย ส่วน skill ก็เอาจริงผมว่าขาดแค่ double touch ว่าอย่างอื่นโอเคแล้วมี sole control แล้ว มี cut behind turn แล้วมี Marseille turn แล้ว long range shooting มี pinpoint มี through passing แล้วอาจจะไปเพิ่ม long range curler มาอีกนิดหน่อย แล้วก็ outside curler อีก skill หนึ่งก็ได้นะฮูเลียนอาวาเลสเอาจริงผมให้เป็น SS สุดโหดเลยนะ ถึงแม้ว่าจะส่งไม่ค่อยดีแต่ว่ามันเราก็ลดความคมไปส่งได้ แต่เราก็เน้นเป็นทางด้านความคมไปเลยก็เก่งอยู่ดีสำหรับตำแหน่ง SS นะ แปอาวาเลสสุดโหด อยู่ข้างหลังซาร่านี่แหละ ตัวต่อไปก็เป็นวิกเตอร์ไบย่า defensive goalkeeper โอ้ยสองเท้าธรรมชาติเลยนะ ฟอร์ม Unwavering ผมใช้ boost อีกเม็ดเป็น goalkeeping นะ ผมอัพเป็นความแข็งแกร่ง1 GK 19 GK 2 11 GK 39 ค่าพลังเยอะจัดแต่ใบย่าผมไม่ได้ดูค่าพลังนี่ครั้งแรกที่ผมมาดูค่าพลังใบย่าเอาไว้เนี่ย94 แจ๋ว catching 88 ก็โอเคอยู่ parrying 93 โคตรดี reflex 95 แจ๋วมาก GK 92 คือแจ่มจัด jump 81 ก็เพียงพอแล้วมี low punch แล้วด้วย แล้วแถมฟอร์ม Unwavering แล้วก็เป็นฟอร์ม B ตลอดแล้วขนาด 2 เท้าด้วย สุดโหดสำหรับใบย่าตัวเนี้ย ไปใบย่า แต่ว่า กับอดัมเหมือนเอาจริงผมว่าอดัมมันเป็นเนี่ย มันเป็นกองหลังอ่ะมันน่าจะมีรู้สึกว่ามีความ มันมีออร่ามากกว่าเปิดได้โกอ่ะโกมันเป็นตำแหน่งที่มันต้องลองอ่ะไบย่าเอาจริงก่อนอัพ patch ก็โง่เหมือนกันนะแต่พออัพ patch มานี่ก็คือเซฟตึงๆ ตัวต่อไปก็เป็นแซจินโย cross specialist edge crossing ผมใช้ boost อีกเม็ดเป็น passing ฟอร์ม standard ถนัดเท้าเดียวคือซ้ายจ๋าๆเลยผมอัพเป็นยิง 4 ส่ง 10 เลี้ยง 8 ลูกศรซิกแซกเด็กใน 9 รองเท้า 8 ความแข็งแกร่ง 1 ก็เอาจริงผมก็สุดโหดนะ เป็น cross specialist ที่วิ่งไว เลี้ยงบอลดี ส่งดีมากๆ แล้วก็มี skill edge crossing ด้วย แล้วก็ยิงคม 73นะว่าคมไหมมันก็ไม่ได้คมขนาดนั้นก็เพียงพอแล้วโค้ง 80 physical contact 73 อ่ะ ก็เป็นตัวที่แข็งแต่ว่าเล่นได้หลายตำแหน่งไง AMF off style ผมว่าก็เก่งเหมือนกันนะสำหรับแซจินโยตัวนี้ส่วน skill ก็ มีทั้ง skill เกมรับแถมมาด้วยแล้วก็ skill เล่นท่าแต่มีแค่ chop turn ไปเพิ่มพวก double touch อะไรพวกนี้ส่วน control อีกนิดหน่อย แล้วก็ skill ยิง long range curler ใน shooting แค่นี้ผมว่าก็ใช้งานได้แบบสุดโหดแล้วนะสำหรับแซจินโยตัวเนี้ย AMF off style ก็เก่งเหมือนกันนะสำหรับตัวเนี้ยสุดโหด ไปสุดโหด ผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆนะสำหรับแซจินโยอยู่ข้างหน้าดำเลย ตัวต่อไปก็เป็นโคพาเมอร์ creative playmaker form unwavering ผมอัพเป็นยิง 4 ส่ง 4 เลี้ยง 8 ลูกสองที่แซก9รองเท้า 9 ก็เก่งอ่ะพาเมอร์อ่ะ ตัวเนี้ยฟอร์ม unwavering ด้วยส่วน skill ก็เพิ่ม double touch อะไรมาหน่อย speed 85 acceleration 89สำหรับครีเอทีฟก็ไวนะสำหรับผมอ่ะ แค่นี้เพียงพอแล้ว balance 85 ดี stamina 95 ก็โอเค offensive awareness 90แหวนเล่น SS ผมว่าตึงอยู่นะสำหรับพาเมอร์ ball control 92 ดี dribbling 90 ก็โอเค tight possession 91 ก็คือดีมาก speed พอมีเลี้ยงบอลได้หาช่องก็น่าจะโอเคอยู่ส่ง 82 เอาจริงก็เพียงพอแล้วเล่น SS AMF เล่นแต่ตำแหน่งไม่ off style เลยเป็นครีเอทีฟอยู่เป็นกองหน้าที่ให้มา ยิง 83 ก็เพียงพอแล้ว skill ก็เพิ่มแค่ double touch แค่นี้ก็ใช้งานได้ดีมากแล้วสำหรับโคพาเมอร์แต่เสียดายผมว่ามันอาจจะ ส่งน้อยไปหน่อยค่าพลังข้างในมันให้แต้มมาแค่ 50 อ่ะ มันให้น้อยไปแต่ว่าถ้าให้มากกว่านี้ก็อาจจะดูเก่งเกินไปมั้งสำหรับพาเมอร์ก็สำหรับใครที่มีโคพาเมอร์ร่างพาที่ซื้อไว้อะร่างพาจะเก่งกว่าร่างนี้เยอะเลยนะแต่ว่าค่าพลังก็คล้ายๆกัน แต่ก็ใช้งานได้นะโคพาเมอร์ตัวนี้ใช้งานได้ดีมากเลย แปพาเมอร์ผมให้เป็นตัวแรก ของใช้งานได้เลย นี่อยู่งี้ สลับก่อนกักโปอยู่ตัวที่ 2 โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายของแพ็คก็เป็นเอ็นโกโลกองเต้ box to box ฟอร์ม standard ผมใช้ boost อีกเม็ดเป็น defending เอาจริงกองเต้นี่ก็คือ box to box ที่จริงใจอ่ะ ผมอัพเป็นส่ง 9 เลี้ยง 11 ลูกสองที่แซก6รองเท้า 11 ความแข็งแกร่ง 3 defense 6 defense 90 หมด วิ่ง 91 box to box ที่วิ่ง 90 แล้วออกตัว 85 ก็คือความสดใสของโลกใบนี้ว่ะ ยังไงก็สุดโหดแล้วแค่เนี้ย แล้วยังเลี้ยงบอลได้อยู่อ่ะ ball control 88 dribbling 83 tight possession 92 ดี low pass 85 ดี lob pass 83 ดี ก็เป็นเน้นทางด้านเกมรับ box to box แล้วก็ส่ง แล้วก็เลี้ยงความแข็งแกร่งก็ 72 อ่ะ เออ ผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นตัวเล็กอยู่แล้วนะกองเต้อะแต่วิ่งไว เกมรับดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงกองเต้เลี้ยงบอลได้ส่งได้ ส่วน skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่องแล้วก็มี force trade ด้วย อาจจะไปเพิ่ม skill เกมรับให้ครบอีกนิดหน่อยก็ได้ มันขาดอยู่ แต่ว่ามันมี man marking มี sliding tackle มี force trade แล้วเพิ่มพวก interception ก็มีแล้วด้วยเพิ่ม blocker แค่เนี้ย heading aerial ใส่มาหน่อยก็ไม่ติดอะไรแต่ว่าถ้าไม่ใส่ก็เล่นได้ง่ายๆนะกองเต้ตอนนี้สุดโหดเลยนะ ไปกองเต้เอาจริงผมชอบแซจินโยมากกว่านะ รู้สึกว่ามันเขาเลยเป็นชนิดที่วิ่งไวอะเลี้ยงบอลดีตัวที่2ในกองเต้โอเค ทุกคนก็จบไปนะสำหรับการจัดอันดับนักเตะแพ็คยิงจุดโทษเนี่ยก็น่าจะประมาณ 20 ตัวป่ะไอ้พวกตัวเก่าๆที่ผมลืมไปอ่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่าอันดับประมาณไหนก็เข้าดิสได้นะ ผมน่าจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปแหละ เข้ามาถามกันได้นะ ต่อให้ผมไม่ตอบก็น่าจะมีเพื่อนๆช่วยกันตอบอยู่ในดิสอยู่ดีนะ ก็เหมือนเดิมมันทุกคนที่ผมจัดอันดับไปอ่ะเปิดได้ตัวไหนอ่ะไปลองเล่นกันเองดูก่อนนะ ยังไม่ต้องเชื่อผม เพราะว่าแต่ละคนอ่ะมันมีนักเตะที่เขามือไงเล่นไม่เข้ามือยังไงอ่ะไม่เหมือนกันนะก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับวันนี้ไปแค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ